เอาละครับ สวัสดีครับผู้เล่น Solo Leveling ทุกคนนะครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงวิธีการจัดทีมนะครับของทีม Hunters นะ ว่าในแต่ละทีมเนี่ยควรมีตำแหน่งอะไรบ้าง แล้วก็ควรจัดยังไงนะครับ แล้วก็อาจจะมีอ่าถ้ามีเวลาเหลือนะครับ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับว่า เราสามารถอ่า จัด rotation หรือการเรียงสกิลการออกสกิลยังไงนะครับในแต่ละด่านเนาะโอเค มาดูกันที่ตัวละครอย่าง Hunter ก่อนนะครับ คือปกติเนี่ยในคอนเทนต์ของที่เราต้องเล่นเป็น Hunter นะครับ เพราะว่าบางด่านเนี่ยเนาะเราต่อให้เราอัพตัวละครอย่างซนจินอูไปแบบ มากๆละพันตีหกหมื่นอะแต่ว่ามันจะมีบางด่านครับที่เวลาเราลงเกตนะ เราจะต้องเล่นเป็นตัวละคร สาม ตัวนี้เนาะตัวละครเอ่อตัวละคร Hunter สามตัวนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยเขาก็อาจจะมีตัวละครนะครับต่างกันอย่างเช่นที่ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะใช้ตัวละครนี้เป็นตัวหลักนะครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะ แต่จากประสบการณ์ของผมนะครับว่า ในการจัดทีมเนี่ย มันจะแบ่งการจัดทีมออกไปได้เป็นสองอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่นก็คือโอเค แป๊บนึงนะครับ ตัวอย่างเช่น นี่ครับ ผมขอเข้าหาด่านที่มัน มี Hunter อย่างเดียวเนาะโอเคครับ ตัวอย่างเช่น การจัดทีมแบบหนึ่ง ดี พี เอส หนึ่ง แท้งแล้วก็ เนี่ยครับ การจัดทีมแบบว่าหนึ่ง ดี พี เอส หนึ่ง แท้งหนึ่ง Support นะครับ ซึ่ง การจัดทีมแบบนี้มันดียังไงครับ การจัดทีมแบบนี้ก็คือ มันจะดีตรงที่ว่าคุณสามารถใช้ตัว ดี พี เอส นะครับ ทำให้ที่เป็น damage หลักหนึ่งแท้งก็คือคุณสามารถใช้ตัวแท้งเป็นตัว damage รอง แล้วก็เป็นตัวเจาะเกราะนะครับ ส่วน ตัว support ตัวเพื่อเป็นการปรับแปะ buff นะครับ กด heal ให้ทีมของคุณ แล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าทีมของคุณเนี่ยควรเล่นเป็นตัว ดี พี เอส อ่า วัน หนึ่ง ดี พี เอส หนึ่ง แท้งหนึ่ง support ผมแนะนำว่าสำหรับคนที่อยากจัดทีมแบบนี้นะครับ อย่างละตัวเนี่ยผมแนะนำว่ามันเป็นทีมสำหรับคนที่มีตัว ดี พี เอส อ่าตัว ดี พี เอส แบบว่าตัวแรงๆนะครับหนึ่งตัวเลยตัวอย่างเช่น ตัวละครอย่าง อ่าชเวจงอึนนะครับ ผมแนะนำว่าตัวละครถ้าถ้าใครบางคนนะครับอ่ามีตัวละครอย่างตัวละครของชเวจงอึนอ่ะผมแนะนำว่าโอเค คุณควรเล่นตัวอ่าคุณควรเล่นทีมหนึ่ง ดี พี เอส เว้ยแต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่มีตัวละครอย่างชเวอ่ะผมแนะนำให้คุณอ่ะไปเล่นอีกทีมหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดถึง ตอนนี้นะครับโอเค อีกทีมหนึ่งครับที่ทุกคนน่ะถ้าไม่มีตัว ดี พี เอส หลักอย่างชเวจงอึนอ่ะผมแนะนำว่าให้ทุกคนเล่นทีมอย่าง ทีมสองแท้ง ทีมสองแท้งแล้วก็หนึ่ง support ครับด้วยความที่ว่าเกมนี้นะครับตัวละครแท้งเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่แค่ ยืนโง่ๆถึกๆครับแต่ว่าเกมเนี่ย หน้าที่หลักของแท้งก็คือทำหน้าที่เบรกเกราะแล้วตัวมันอ่ะจะมี damage หลักด้วย อย่างตัวละครอย่างซอจิอูครับ เป็นตัวละครแท้งที่มีหน้าที่เจาะเกราะถึงแม้ว่า skill เจาะเกราะมันจะไม่แรงนะครับ แต่ว่า skill ของมันจะ cooldown ไวแล้วก็ถี่มาก และสามารถรีด ดี พี เอส ได้แบบว่าสุดยอดเลยครับ ถ้าสมมติว่าคุณเอาถ้าสมมติว่าคุณเอาซอจิอูนะไปลงด่านหมา damage ของซอจิอูอ่ะมันจะแรงกว่าชเวจองอึนเยอะแล้วครับ เพราะว่าชเวจองอึนอ่ะอ่ามันเป็นธาตุไฟเนาะแล้วหมาแพ้ธาตุน้ำพอดีด้วย แล้วมันจะกันธาตุไฟครึ่งหนึ่ง ดังนั้นสำหรับผมนะ ถ้าคนที่ไม่มีตัวละครอย่างชเวจองอึนหรือ ดี พี เอส ดีๆอ่ะ ผมแนะนำว่าให้คุณเล่นทีม สอง tank หนึ่ง support ครับ แล้วอย่างต่อมาที่ผมจะพูดถึงก็คือ ถ้าคุณมีตัวละครสองแท้งแล้วตัว support อะควรเป็นตัวอะไรสำหรับตอนนี้ meta ตอนนี้นะครับ ตัวละครที่ดีที่สุดสำหรับ support ก็คือตัวละครอย่างอ่ามินบยองกู มินบยองกูดียังไงนะครับ มินบยองกูเนี่ยสามารถ heal ตัวเอง แล้วก็แปะ buff เพิ่ม damage ให้เพื่อนแปะ buff cri ให้เพื่อนได้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะครอบคลุมทุกอย่างในเกมนี้แล้วอะครับ ต่อมาคือถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีมินบยองกูเราจะใช้ตัวอะไรได้บ้าง ผมคิดว่าจะมีอยู่ประมาณ สอง ตัวครับหนึ่งก็คือตัวละครอย่างอ่าตัวเนี้ยครับแบบหนึ่งนะ ก็คือตัวละครอย่างอีจูฮีครับ
가볼까요?
ตัวละครอย่างอีจูฮีเนี่ยเราจะได้มาบ่อยมากเลยจากการเล่นเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่ง skill ของอตัวละครเนี้ยก็คือมันสามารถ heal heal เพื่อนได้ครับ แล้วก็เพิ่ม damage ให้เพื่อนได้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์นะ คือเนี่ยครับ คือด้วยความที่มันเพิ่ม damage ให้เพื่อนได้ แต่ว่า damage ของเพื่อนอะมันเพิ่มแค่ สามเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบห้า นาที คือมันไม่ได้มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยอะมันก็โอเคไง แล้วก็นอกจากแล้วก็นอกจากอีจูฮีครับ
미 안해요.
ผมแนะนำเป็นตัวละครอย่างพักพักฮีจิน
나랑 같 이 갈 거야?
ด้วยความที่ว่าพักฮีจินอ่ะสอง skill หลักของมันอ่ะเป็น skill ทำ damage แล้วก็รวบมอน ซึ่ง skill sup ของมันจริงๆอ่ะจะอยู่ที่ skill ulti ครับอ่าผมหาแป๊บหนึ่งนี่ skill ultimate Windstorm ซึ่งอ่าหลังจากอ่าหลังจากที่เราใช้อะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเพิ่มเกจการชาร์จอ่ามันจะมีมันจะเพิ่มเกจการชาร์จ ultimate ของตัวละครเพื่อนร่วมทีมด้วยครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับผมคนที่ไม่มีอ่าตัว support นะ ผมแนะนำว่า
대 장합니 다.
อย่างแรกเลย พอมีตัวนี้บินบยองกู ถ้าไม่มีผมแนะนำให้ใช้อีจูฮีหรือไม่ก็
가볼 까요? 미안해 요. 나랑 같이 갈 거야?
พักฮีจินเนาะ
대장합니 다.
ด้วยความที่ว่ามันมี buff ให้เพื่อน ซึ่งต่อมาครับ
두려워 마세요.
ถ้าสมมุติว่าเราอยากเล่นทีมสองแท้งแล้วเราควรใช้ตัวไหนมาเป็นแท้งได้บ้าง ซึ่งตอนนี้นะครับเอ่อ ตัวละครแท้งที่เก่งๆเลยนะครับในทีมอ่ะตอนนี้นะ เอ่อผมขอเช็คหน้า โอเคหน้าสมุดภาพนิดนึง ตัวละคร Hunter tank ที่เก่งมากๆตอนนี้นะครับมันจะมีอยู่ประมาณสักสามตัวนั่นก็อ่ามันเป็นสัก สามสี่ ตัวก็คือตัวละครนี้ครับ ซอจิอู ซอจิอูเอมม่าแบ็กยุนโฮครับแล้วก็คิมซอน ซึ่งเอ่อถ้าสมมติว่าพวกคุณมีสักอ่าสองตัวในสี่ตัวนะผมแนะนำเลยว่าคุณสามารถเล่นทีมแท้งสองตัวได้เลยซึ่งอ่าต่อให้คุณไม่มีตัวอ่าต่อให้คุณมีแค่ตัวใดตัวเดียวในทีมเนี่ยคุณสามารถเอาแท้งตัวอื่นมาแปะได้เลย หรือไม่ก็ถ้าคุณมีตัวละครที่มันเป็นตัว ดี พี เอส อะครับอย่างชเวจองอึนผมก็แนะนำนะแต่ผมไม่ค่อยแนะนำตัวฮวังดงซูเท่าไหร่จากการที่ผมทดลองมานะว่าฮวังดงซูอ่ะช่วงกลางเกมกับ late game อ่ะมันไม่ค่อยเห็นผลครับ damage มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยแรงเท่ากับตัว ดี พี เอส ตัวอื่นนะครับ ซึ่งผมแนะนำได้แค่ตัวอย่างเอ่อชเวจองอึนแล้วกันบางคนแนะนำให้เล่นตัวละครอย่างคังแทชิกนะแต่ผมรู้สึกว่าคังแทชิก skill มันนะครับ skill มัน ที่เขาชอบใช้ที่สุดก็คือ skill คิว ที อี ที่ทำให้ติดสถานะเลือดไหลแต่ผมรู้สึกว่า มันไม่คุ้มที่จะปั้นขนาดนั้นแต่สำหรับผมนะถ้าคุณอยากเล่นทีมหนึ่ง ดี พี เอส แล้วไม่มีชเวจงอึนอ่ะ คุณสามารถทำคังแทชิกได้ก็ทำได้แหละครับแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ทีนี้ เวลาเราเวลาเวลาเราเล่น content ทั่วไปนะครับบางครั้งเราอาจจะต้องสลับเป็นเล่น tank อ่าเล่นแท้งสอง support หนึ่งคู่กับโซจินอูนะครับแล้วการจัด skill ของโซจินอูเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการจัดทีมของเราด้วยนะครับตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเล่นทีมหนึ่ง ดี พี เอส ก็คือหนึ่งชเวหนึ่งแท้งแล้วก็ตัว buff หนึ่งตัวนะตัว support ผมแนะนำนะครับการติด skill ของโซจินอูเราอาจจะติด skill damage หนึ่ง skill แล้วก็ skill break สูงหนึ่งอันครับด้วยความที่ว่าอ่ะขอโทษทีครับถ้าสมมติว่าเราเล่นทีม ดี พี เอส หนึ่งเนาะแล้วก็แท้งหนึ่งตัวเท่ากับว่าพอเรามีแท้งหนึ่งตัวเราจะสามารถ เจาะเกาะบอสได้ ไม่ดีเท่าไหร่ดังนั้น skill ของซงจินอูที่ผมแนะนำนะจะเป็น skill ที่มีสถานะเบรกสอง skill ด้วยความที่ว่าเรามีตัว tank break อะในทีมแค่ตัวเดียวที่เหลือจะเป็น ดี พี เอส กับ support ผมก็เลยแนะนำว่าสอง skill เนี้ยที่ควรติดอะควรเป็น skill ที่มันมีสถานะเบรกครับไม่ว่าจะเป็นเบรกต่ำหรือเบรกกลางหรือเบรกสูงนะผมมักจะติด multi strike ซึ่งมันเบรกต่ำแต่ว่าผมสามารถใช้ได้สองครั้งด้วยความที่ว่า skill นี้มัน cooldown ทุกครั้งที่มาใช้งานกับอีก skill หนึ่งที่ผมใช้บ่อยๆก็คือท่า Death Dance ก็คือมันจะมีสถานะคือเบรกสูงแล้วก็เพิ่มนั้นเพิ่มนี่เนาะแต่สำหรับบางคนนะครับที่เขาจะเล่นทีมแท้งสองตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นทีมเอมม่าหนึ่งตัวโซจิอูหนึ่งตัวแล้วก็ตัวอย่างเมบยองกูหนึ่งตัวเนี่ย ผมก็แนะนำว่า ถ้าคุณมีเบรกสองแล้วอ่ะ มันมากพอแล้วครับ คุณสามารถเปลี่ยน skill ของเอ่อซงจินอูอ่ะให้เป็นเบรกหนึ่งอัน แล้วก็เป็น ดี พี เอส หนึ่งอัน อาจจะเป็น skill สัมผัสของผู้คุมก็ได้ แล้วก็เป็น skill ของ Death Dance หรือจะเป็น skill ดี พี เอส อื่นเช่นรัวดาบกับ Multi Strike อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ ซึ่งอย่างผมนะเอ่อผมเล่นเป็นทีมหนึ่ง ดี พี เอส ด้วยความที่ว่าผมมีเอ่อตัวละครอย่างชเวจงอึนเนาะแต่ผมจะลองเข้าไปสอนรีด damage นิดนึงแล้วกัน โอเคแป๊บหนึ่งนะโอเคนี่เป็นเกรด rank S นะครับปึ๊บโอเค ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นตัวละครสองแท้งนะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีเอมมาก็ได้นะกับซอจิอูคู่กัน แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งแล้วสองตัวนี้ ถ้าสมมติว่าคุณมีสักตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ คุณสามารถเอาตัวละครอย่างตัวเนี้ยเข้ามาแทนได้ ด้วยความที่ว่าตัวละครอย่างคิมซอนเนี่ยมันเป็นตัวแทงที่เก่งพอๆกับตัวตัว เอส เอส อาร์ เลยครับ เพราะว่า skill ของมันอะเพิ่มเกราะป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับทีม แล้วก็สามารถเบรกเกราะระดับสูงได้ ซึ่งทั้ง Core Attack แล้วก็ skill สอง skill อ่า skill Q กับ E อ่ะสองอันอ่ะมีสถานะเบรกหมดเลย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ อาจจะติดแท้ง เอส เอส อาร์ ตัวหนึ่งแล้วก็แท้ง เอส อาร์ หนึ่งตัวเนาะแต่สำหรับตัวเนี่ย
절 믿으세요.
เอ่อยูจินโฮอ่ะเกมมันแจกมาจริงๆ แต่ผมไม่แนะนำซึ่ง โอเค บางคนอาจจะมาชอบคิมซอนนะครับ อาจจะติดเป็น
자,가시죠.
ตัวละครอย่างยูจินซอนก็ได้แต่ผมแนะนำนะ ถ้าคุณจะใช้ยูจินซอนอ่ะ คุณมาใช้คิมซอนดีกว่า <laughs> คิมซอนได้เก่งกว่าจริงๆแล้วสำหรับผมนะ โอเค แต่ปกติอะ build ที่ผมเล่นนะครับ จะเป็นอ่านี่ครับเอมม่าเนาะเอมม่าเป็นแท้งหนึ่งตัว support เป็นมินบยองอ่าเป็นมินบยองกู แล้วผมจะติด ดี พี เอส เป็นชเวจองอึน
한 번에 처리해드리죠.
แล้วทุกคนเห็นไหมครับ เวลาก่อนที่ทุกคนจะเล่นได้เนี่ย มันจะมีตำแหน่งการวางครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งตำแหน่งเนี่ย ถามว่ามันสำคัญไหม มันก็สำคัญระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้สำคัญมาก แต่มันมีผลต่อการรีด ดี พี เอส ของเราด้วยครับ ตัวอย่างเช่น โอเค คนปกตินะครับ มักจะเอาตัวละคร ดี พี เอส เนี่ยเอาไว้ตัวละตัวแรกสุด ตัว support เอาไว้ตัวท้าย ตัวแท้งเอาไว้ตรงกลาง ด้วยความที่ว่าโอเคตัว support อ่ะ มันไม่ได้ออกมาตี ก็อาจจะเก็บไว้ตัวหลังๆเลย แต่สำหรับผมนะ อันนี้เป็น trick ในการเล่นของผมก็คือผมอ่ะจะเอาตัว support มาเป็นตัวแรกเสมอ ต่อมารองด้วยตัว ดี พี เอส แล้วตัวท้ายจะเป็นตัวแท้งทำไมผมถึงเรียนแบบนี้เนาะ ก็คือ หนึ่ง พอผมเล่นตัว sup อะเวลามันกดเริ่มเข้าเกมมา เราจะกด buff เลยเว้ย ด้วยความที่ว่าตัวละครมันนะนะ ตัวละครมันอะไม่ต้องออกมายืนตีครับ แต่ว่าพอเริ่มเกมมาปุ๊บเรากด buff สอง skill เราสามารถเปลี่ยนไปเป็นตัว ดี พี เอส แล้วก็ ดี พี เอส อะตัว ดี พี เอส มันจะได้ buff มาจากตัวตัว sup อีกที แล้วก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเคลียร์เกม เปลี่ยนเป็นตัวแท้งพอเปลี่ยนเป็นตัวแท้งปุ๊บโอเค buff อะไรหมดก็เปลี่ยนเป็นตัว support เนาะพอ support buff เสร็จวนกลับมาเป็น ดี พี เอส แล้วก็วนไปแท้งอะไรเงี้ยมันจะมันจะเป็น rotation สำหรับผมเนาะโอเคเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเลยละกันไม่รู้นะจะผ่านไหมด้วยความที่บอสไม่รู้มันแพ้ธาตุไฟหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค
두려워 마세 요.
พูดติดติดขัดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผมแบบเวลาเวลาอัดคลิปคือแบบไม่เคยมีสคริปต์เลยนี่
자, 준비들 합 시다.
เปิดเกียร์มาครับผมจะใช้ตัว sup เดินขึ้นมานิดนึงลากมอน
저들을 공격하 시죠.
แล้วกด buff โอเคปึ๊บโอเคจากนั้นก็กดตัว damage ครับมันจะได้ buff นะครับจากตัว sup ที่ทิ้งไว้แล้วก็โอเคปึ๊บปึ๊บรี ดี พี เอส ใส่ skill ให้หมดนะครับแล้วก็
뜨거울 거야.
เปลี่ยนเป็นตัวแท้งปึ๊บโอเค
긴장 풀라고.
ซึ่งถ้าคุณมีเอมม่ากับเชเวมันจะ combo ค่อนข้างดีครับด้วยความที่ว่าเอมม่ามันจะแรงขึ้นตาม monster ที่ติดสถานะไฟไหม้เนาะเท่ากับว่าถ้ามันเอามาแปะเป็นตัวละครที่สามหลังจากเชเวจงอึนอ่ะมันจะเก่งมากๆครับโอเคทีนี้ skill หมดนะแล้วก็กลับมาเป็นตัว sup
뭐 하셨네 요?
โอเค
말 끔히 낫 게 해드리죠.
แล้วกด buff ครับ โอเค buff สองอันกดตี buff damage
모든 이들에 게
ปึ๊บโอเคแล้วก็มากดมาเป็นตัว ดี พี เอส นะครับตัว ดี พี เอส หลักได้ buff มาแล้วก็รีด damage ให้มัน
풍 이 올 겁니다.
จนกว่า buff มันจะหมดนะครับนี่ปัก skill ไปปึ๊บ
산 속까지
태워드리죠.
ปึ๊บ
저
พอ buff มันก็จะหมดนะครับเห็นปะมันกระพริบกระพริบแล้วหลอดล่างแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวแท้งด้วยความที่ว่าตัวแท้งเนาะเราไม่ค่อยคาดหวังให้มันทำ damage มากแล้วก็เอามาถามว่าเอามาเล่นรอครับคือเอามาเป็น
막
damage รองแล้วก็เล่นรอ skill ของตัว
염원을
ดี พี เอส แล้วก็ตัว support อ่ะมัน cooldown หายให้หมดก่อนโอเคแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill ไป
하늘이
กลับเป็นตัว sup
도와셨네요.
จากนั้นครับตัว sup มาปึ๊บแล้วก็แปะ buff แปะ
안돼 빛
buff เสร็จแล้วก็
나오세 요.
รีกลับมาเป็นตัว ดี พี เอส
예 상 범위 내군요.
ปึ๊บ skill ทุก skill นะครับโอ้
자,
โอเคแล้วก็ใช้ skill ให้ครบ
풍이 올 겁니 다. 산속까지
หนึ่งสอง skill หมดนะครับเปลี่ยนเป็นแท้งปึ๊บ
안 보이지?
แล้วก็ skill cooldown ให้หมดปึ๊บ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 โอเคพอ skill หมดอ่าโอเคแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัว sup นะครับอย่างนี้
음, 완 벽한 보조였네요.
สำหรับผมนะ ผมมักจะยืนตัวแท้งอ่ะอ่าไม่นานมากเท่าไหร่จะนานไม่มากเท่าตัว ดี พี เอส นะครับเพราะว่าผมจะยืนตัวแท้งแล้วก็ยืน skill ยืนอะไรจนกว่าพวก skill ของตัว sup อ่ะมันจะรีให้หมดแล้วก็วนกลับไปตัว sup ตัว damage ก็ตัวแท้งอีกทีหนึ่งโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าเอ่อ ถ้าสมมติว่าผมเล่นทีมสองแท้งอ่ะ มันจะเป็นยังไงเนาะ ปึ๊บ โอเค ที่จริงทีมสองแท้งมันก็พอเล่นได้อยู่นะครับ นี่ผมจะเอาชเวออกนะ ผมไม่รู้นะว่ามันจะผ่านไหมด้วยความที่ผมไม่ผมไม่เคยแบบ ปั้นตัวนี้เลย อ่ะ ผมจะเอาออกปุ๊บ ทีนี้ครับ ทีมสองแท้งอ่ะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือมันควรมีแท้งตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่หลักครับ เอ่อตัวอย่างเช่นนี่ผมจะเอาเอมมาเป็นตัว damage หลักเนาะเป็น tank damage หลัก แล้วก็แท้งที่เปิดปั๊บแล้วก็เป็นแท้งจ๋าเลย ผมขอแปลของให้มันก่อน โอ้ย ของคือแบบไม่ไหวจริง เอ่อ นี่ โอเค ได้อยู่ได้อยู่
침착하게 갑시다.
ซึ่งทีมนี้นะครับ เราก็เล่นเหมือนเราก็เล่นเหมือนตาเมื่อกี้นะครับ ก็คือ
자, 준비들 합시다.
support แปะ buff
안돼 빛!
ปึ๊บ จากนั้นเอา tank damage ครับ สลับเข้ามา จ่าย skill ให้ครบนะครับปึ๊บ คือคือทำหน้าที่เหมือนตัว ดี พี เอส นะครับ จ่าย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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอจ่าย skill ครบ แล้วก็ผับผัดมานะครับ เป็นตัวแท้งนี่ คิมซอนเก่งมากนะครับ ทำนะทำซีซีหมู่ stun หมู่ ปึ๊บ พอ skill ครบปั๊บ โอเค อีกทีนึง ผมก็สับ มาเล่น sup ปึ๊บ โอเค
모든 이들 에게 축복을!
ulti
저들을 공격하시죠.
นี่ปึ๊บ สับไปตัว นี่อุ้ย ทุกคนจะสังเกตว่านี่ขนาดแบบว่า ตัวแท้งนะครับผม damage แรงมากเลยเพราะว่ามันได้ buff มาจากตัว support เนาะเพิ่ม damage เพิ่มคีนี่เรียบร้อยเลย ง่ายมาก ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีชเวจองอึนนะ ผมแนะนำว่า คุณเล่นทีมสองแท้งดีกว่า แล้วเอาแท้งตัวหนึ่งอ่ะมาเป็นตัว damage อาจจะเป็นซอจีอูหรือไม่ก็เอมม่านะครับสองตัวเนี้ย damage มันแรงมาก หน้าตามันเป็นแท้งก็จริงแต่ damage มันแรงมากแล้วแบบมันรีด ดี พี เอส ได้แบบสุดอะแต่ว่าถ้าคุณเล่นซอจีอูนะคุณอาจจะต้องระวังหน่อยด้วยความที่ว่าตัวมันอะกิน กิน mana เยอะมาก แล้วก็ skill cooldown ไวด้วยความที่ว่ามันใช้ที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 เกินไปอะ ช่วงอ่า ช่วงช่วงท้ายเกมของด่านนั้นนะครับซอจีอูมันจะ mana ไม่พอนะตอนนั้นก็ต้องระวังด้วยเวลาเล่นนะครับ โอเค คอนเทนต์วันนี้สำหรับผมจบแล้วครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เนาะ ถ้าอยากให้ผมลองแนะนำอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เอ่อสำหรับทีมที่ผมเอาผมขอเสริมอีกทีนึงเนาะก็คือ สำหรับผมนะ ทีมที่ ค่อนข้างมี ผลมากที่สุดในการเล่นนะครับ ก็คือทีม หนึ่ง ดี พี เอส หนึ่ง แท้ง หนึ่ง Support หรือไม่ก็ สอง แท้งกับ หนึ่ง Support นะครับ ซึ่งโอเค สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับการเรียง skill ครับ การ rotation การปรับใช้ทีมนะครับ ทุกคนลองเข้ามา ลองปรับใช้กันได้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ